ของกินถูกปากของฝากจากร้อยเอ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันแม่หวาปลาร้าบองค่ะ แม่หวา จันทวาภูลเพิ่ม อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นวิสาหกิจชุมชนของชุมชนวัดเวฬุวันค่ะ ทำปลาร้าบองมาตั้งแต่ปี 42 ไปประกวดก็ได้ 5 ดาวทุกครั้งค่ะ ใครมีใบมะกรูดก็มาขายให้ ใครมีตะไคร้ก็มาขายให้ สร้างรายได้ให้ชุมชนด้วยค่ะ หมักเองแล้วสุกค่ะ ของกินถูกปากของฝากจากร้อยเอ็ดค่ะ ถ้าจะซื้อปลาร้าบองของแม่หวานะคะ มาที่บ้านแม่หวาปลาร้าบองปักหมุดมาได้เลยค่ะ บอกว่าแม่หวาปลาร้าบองร้อยเอ็ด มาถึงแน่ค่ะ คั่วกลิ้งปลาร้านะคะ ทอดปลาร้าให้กรอบแล้วก็มาใส่หอมเจียวกระเทียมเจียวค่ะ กระปุกละ100ปลาร้าบองป๋องใหญ่70บาทค่ะ ปลาร้าบองป๋องเล็กป๋องกลางค่ะเรียกป๋องกลางป๋องละ35 3ป๋อง100อันนี้ป๋องละ10บาท11อัน100น้ำปลาร้าค่ะ ขวดละ20บาทต้มเองทำเองค่ะแต่เดินต้มยาก เพราะหมูบ้านแน่น <laughs> อันนี้ปลาร้าตัวค่ะ อันนี้ปลาสร้อยปลาสลิดตัดหัว กระปุกละ100บาทค่ะ ผลิตภัณฑ์ อันนี้ปลาร้าช่อนค่ะ อันนี้250เป็นปลาร้าผงซองละ100